มองดวงตะวันเพียงเธอหันอยู่ตรงนั้นคือแสงของวันใหม่ เพียงตัวและใจไปด้วยกัน
สวัสดีค่ะ คอนนิจิวะ
こんにちは。
ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Get Nihongo ประตูแรกสู่ภาษาญี่ปุ่นที่จะทำให้น้องๆ และเพื่อนๆ สามารถเอาตัวรอดได้ในดินแดนอาทิตย์อุทัยนะคะ มาเจอกันอีกเช่นเคยค่ะหนูจุ๊บ
ค่ะ สวัสดีค่ะครูพี่มิ้ม
ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าเวลาที่เราพูดกับคนญี่ปุ่นเนี่ย เราจะทำยังไงให้บทสนทนาต่อเนื่อง เพราะว่าเคยเป็นไหมคะ เวลาที่พูดกับชาวต่างชาติ และเราไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาพูด แล้วก็เลยไม่รู้ว่าจะพูดอะไร ทำให้บทสนทนาชะงัก เรามีวิธีการค่ะว่าจะทำยังไงให้เขารู้ว่าเราไม่เข้าใจ หนูจุ๊บคะ เวลาที่เราพูดกับชาวต่างชาติถ้าเราไม่เข้าใจ เราจะพูดกับเขายังไง
ถ้าไม่เข้าใจหนูจุ๊บก็จะบอกว่าหนูจุ๊บไม่เข้าใจเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ดีมากค่ะ เวลาที่เราไม่เข้าใจเราก็ต้องบอกเขาว่าเราไม่เข้าใจ เขาจะได้อธิบายให้เราฟังหรือว่าเขาพูดซ้ำใหม่อีกครั้งหนึ่งถูกไหมคะ คราวนี้เรามาดูกันค่ะว่าเวลาที่เราไม่เข้าใจเราพูดกันยังไง เวลาไม่เข้าใจเราจะพูดว่าวาคาริมาเซน วาคาริมาเซน
わかりません。
วาคาริมาเซน แปลว่าไม่เข้าใจครับ ไม่เข้าใจค่ะนะคะ คราวนี้มีอีกประโยคนึงค่ะ เวลาที่บอกว่าให้ค่อยๆพูด ให้พูดช้าๆนั่นเองนะคะ จะบอกว่า ยุคคุริอิเตกุดาไซ ยุคคุริอิเตกุดาไซ แปลว่า กรุณาพูดช้าๆค่ะ
ゆっくりください。
ยุคคุริอิเตกุดาไซ
ゆっくり言ってください。
ค่ะ เวลาที่เราจะบอกให้เขาพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราสามารถพูดได้ว่า โมอิจิโดอิเตกุดาไซ โมอิจิโดอิเตกุดาไซ
もう一度言ってください。
ใช่ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นประโยคที่เอาไว้ถามว่าเขาเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารหรือเปล่านะคะ ด้วยประโยคที่ว่าเข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมคะนะคะ เราจะพูดว่า วาคาริมาชิตะกะ
わかりましたか？
ค่ะ วาคาริมาชิตะกะนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเขาเข้าใจเขาจะตอบเรามาว่า ให้วาคาริมาชิตะ
はい、わかりました。
ให้วาคาริมาชิตะนะคะ แปลว่าเข้าใจคะ
อ๋อ พูดทวนคำถามไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
わかりましたかแล้วก็ให้わかりましたง่ายมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจนะคะ ซึ่งเมื่อกี้เราได้พูดไปแล้วเนาะ เวลาไม่เข้าใจพูดว่าวาคาริมาเซนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาไม่เข้าใจเรา เขาจะตอบเราว่า อิเอะวาคาริมาเซน
いいえ、わかりません。
ใช่ค่ะ อิเอะวาคาริมาเซนนะคะ สำหรับทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นประโยคที่ทำให้การสนทนาต่อเนื่องนะคะ ทุกคนอย่าลืมไปฝึกกันค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ มาตาคอนโด
また今度。
กรุณาฟังฟังกันให้จบจบจบ และจะบวกจะลบก็ตามใจ เออเออ